นักศึกษาสาขาการสอนภาษาไทยชั้นปีที่ 4 ของปีนี้เรียนวิชาคติชนวิทยาวันนี้ก็ให้ทำผังมโนทัศน์ วิชาคติชนวิทยาออกมาว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาเรียนเป็นวันแรกของ รายวิชา แล้วก็ จะ เรียนทุกสัปดาห์ วันนี้เป็นวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ก็ วันนี้จะนำเสนอ เรียนนอกสถานที่ พร้อมหรือยัง พร้อมนำเสนอหรือยัง เสียงเหมือนกับไม่พร้อม